สิ่งที่คนขายส่วนใหญ่เนี่ยมักผิดพลาดเวลาเขาทำธุรกิจ หรือเวลาขายของแบบ B2B คือการที่เขาไม่เข้าใจ buying process หรือกระบวนการขั้นตอนในการตัดสินใจซื้อของลูกค้า ก่อนอื่นคุณต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า buying process หรือกระบวนการในการตัดสินใจซื้อของลูกค้าแบบ B2C มันแตกต่างกับลูกค้า B2B โดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะการขายของแบบ B2B เนี่ยมันมีจำนวนมากกว่ายอดรวมสูงกว่า เทอมการจ่ายที่ยาวกว่า มันมีคนที่ตัดสินใจหลายคน มันจึงมีความเสี่ยงมากกว่าสำหรับคุณในการทำธุรกิจกับบริษัทหรือองค์กร เพราะฉะนั้นในการขายของแบบ B2B เนี่ยมันจึงสำคัญมากนะคะ ที่คุณต้องถามคำถามกับลูกค้าคุณนะคะ เวลาคุณลูกค้าทำงานกับซัพพลายเออร์หรือ vendor อย่างเราเนี่ย ปกติคุณลูกค้ามีการขั้นตอนยังไง มีกระบวนการในการตัดสินใจยังไงคะ คุณร่วมงานกับบริษัทแบบเรามาก่อนไหม ช่วยอธิบายขั้นตอนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ คุณจำเป็นต้องเข้าใจว่าเขามีหลักการในการตัดสินใจ และมีขั้นตอนยังไงก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ เพราะแต่บริษัทเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ อย่าทึกทักเอาเองว่า buying process ของเขาจะเป็นแบบคุณ แต่คุณต้องรู้ว่าจริงๆแล้ว buying process ของเขาเป็นยังไง